ใครดีเอทาราซ่าดีเหรอ หรือก๊อกซีเนียดี มันจัดเอทาราซ่าดีกว่า ผมจะกินอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปนะครับ เอ้ยเพิ่มพลังต่อสู้ โอเคครับ เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า มาแล้วครับกับเกมแรกเจอป่านะครับ ค่าพลังเท่ากัน แต่ผมกินเกรด เอ้ยแต่ผมกินทางพลังต่อสู้มา จะเลื่อนการ์ดไปก่อน แล้วก็ ตั้ง full counter ไปก่อน แล้วก็ให้เอทราซาตี ป่าไปทีหนึ่ง โดนติ้นไปเลย38,000นะครับ เอทราซาผมใส่ damage นะครับ damage critical damage แล้วก็อัตรา damage critical นะครับ เอทราซาผม เฮ้ยผมลืมให้ดูของ
悪夢から覚めることはでき
อันเดเอ้ยลืม ไม่ได้ลืมเลย
インベージョンアロー。
ผมลืมบอกความสามารถของเดริอารีนะครับ skill อันนี้จะเป็น skill เยโยยูนะครับ มอบพลังป้องกัน 30% แล้วก็กันสถานะ เอ้ยกันคุ้มกันสถานะ อะไรนะ stun นะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ turn หน้าเรา ใบ การ์ดเขาไปก่อน turn หน้าเรามี heal เราไม่ต้องกลัวนะครับ ส่วน skill ตีเดี่ยวของเดริอารีคือ
はあ、申し訳ないっす。
ล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามออก แล้วก็ passive เดริอารีคือเมื่อโดนโจมตีจะเพิ่ม stack 10 เอ้ย 10% 10เป็นจำนวน3 ครั้ง
霊光キャッチボル
ถ้าครบ3 ครั้งมันจะใบเกต
第一形態。
ulti ฝ่ายตรงข้าม2 turn นะครับ เดริอารี
フルカウンター。
โอ้โห ดัตเขาก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แค่1ดาวน่ะ ดัตเขา เราก็ ทอนเดริอารีไปก่อน แล้วก็ฮิวไม่ค่อยขึ้นมือผมเลย ไม่เป็นไร ได้อยู่ ถ้าหน้าตีเดริอารีผมไม่เข้า
ムーンローズ、命の雫。
เอ้ยผมลืม โอ้ฮิวดาวเดียวมัน โอ้ลืม จบละ ฮิวดาวเดียวมันไม่ได้ฮิว โอ้โห
や
อะไรของผมวะเนี่ย
悪夢から覚めることはできない。
มันลดเกมตีอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรามีล้างอยู่
今度こそケリをつける。
เธอหน้าเราก็ฮิวไปเลย เราก็ใช้เดริอารี โอ้จะตาย จะสู้เขาได้ปะวะเนี่ย ค่อย taunt turn หน้าดีกว่า เดลี่อารีผมน่าจะไม่ตาย เดี๋ยว ฮิว ฆ่าป่าเขาดีกว่าเพราะยังไงฆ่าดัตไม่ตายอยู่แล้ว
ムーンローズ、命の雫。
เอทราซ่าผมกับ ไม่ใช่เอทราซ่าผมกับก๊อกซิเนียน่าจะตาย โห50,000เดลี่อารีผม ใส่ป้องกันมานะนี่ มันอาจจะดูไม่ค่อยแรงนะ แต่มันก็พอแบบทูๆไถๆได้อยู่ เธอหน้าดัตเขาน่าจะตายโดนเดลี่ผมต่อย ก๊อกซิเนียผมน่าจะม่องเท่งเธอเนี่ยแหละ นั่นแหละ
悪夢から覚めることは
โยมาเป็นไง เขาผมแพ้สีเขานะนี่
悪夢から覚めることはできない。
ติดอดทน เฮ้ยเขาไม่อันตีเหรอนี่บอทปะเนี่ย อะไรของเขาวะเนี่ย ก็ทอนไปก่อนเลยต่อยแล้วก็เลื่อนการ์ดฮิวนะครับ ดูจะต่อยเท่าไหร่ผมใส่แล้วมีลด พลังโจมตีของบัญญัติติดบัญญัติเอทาซ่าด้วย ผมใส่เลือดป้องกันนะนี่ อันติเวล1ด้วย อาจจะไม่ค่อยแรงแต่ก็แรงนี่ จะรู้ว่าแรงหรือไม่แรง สวัสดีครับ แล้วก็ฮิวไปก่อน เลื่อนการ์ด ไม่น่าเลื่อนหรอก เราน่าจะเลื่อนการ์ดทิ้งไป แต่ไม่เป็นไรตีไปเลย ทำให้การ์ดเราน้อยๆหน่อย
ムーンローズ、命の雫。
ขนาดผมใส่เลือดป้องกันมาด้วยเนี่ยก็ยังฮิวแรงเลย เอ้า มันปลดทอนได้ด้วยเหรอนี่มันปลดมันล้างบัฟ อะไรของเฮ้ย ผมงงว่ะ เมื่อกี้ผมล้างบัฟอะไร โอ้โหก็ต้องเลือกตัวหนึ่ง ผมกลัวอันติโกเทอร์มากกว่า น่าจะไม่ตายออกซิเนียผมมันติแค่หนึ่งเอง โอ้โหอย่างเบาเลย
はあ、申し訳ないっす。
อย่างเบาเลยไม่เป็นไร เทิร์นหน้าเรามีฮิวอยู่ เราก็เลื่อนการ์ดไป3ครั้งเลย แต่เขาไม่ใช้อันติของเอทาราซ่านี่
霊装ジャスティボル第一形態。
ไม่เป็นไรเรามีฮิวอยู่เทิร์นหน้าเราก็ฮิว ฮิวแล้วเราก็เลื่อนการ์ด เพื่อเอา ถ้ากระจายของออกซิเนีย ก็ฮิวไปเลย
ムーンローズ、命の雫。
ฮิวติดคีดอะ ฮิวอย่างแรงเลยก๊อกซิเนียเนี่ย ผมว่าถ้าดัตมาผมจะเอาดัตมาแทน ไอ
インベージョンアロー。
เอทาร่าซ่าแล้วก็เปลี่ยนโดเป็นก๊อกซิเนีย เอ้ยเปลี่ยนก๊อกซิเนียเป็นโด เขาน่าจะใช้ผมก็ตั้ง full counter ไปก่อนเลย แล้วก็เลื่อนการ์ดไป2ครั้ง เรียบร้อย ก๊อกซิเนียนี่คือดีมากเลยแต่ผมว่ามันดีมันก็ดีแต่มัน
ダブルカウンター。
ไม่เหมือนจะดีเหมือนจะดีมันก็ยังไงไม่รู้สำหรับผมนะก๊อกซิเนีย
俺っちは勝者の味方。
ทีมนี้อาจจะไม่มี damage หน่อยนะครับ ปกติ ถ้าก๊อกซิเนียเพิ่มอะไรเอกลักษณ์เป็นอย่างอื่นแทนอะนอกจากเพิ่มให้ตัวเองอะ มันจะดีมากเลย ให้มันเป็นตัว sup เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเหมือนไม่ใช่ตัว sup อะมันเหมือนเป็นยังกึ่ง sup กึ่ง damage อะ เหมือนมีหน้าที่แค่ heal เฉยๆ ประหยัดตัวเองอีก
はあ、申し訳ないっす。
โหไม่ตายแล้ว ไม่เป็นไร หน้าก็น่าจะตายนะครับ
霊装キャッチボル第一形態。
โอ้โหก๊อกซีเนียผมต้องขี้ไปเลย น่าจะตายอยู่ ตายป่ะวะเนี่ย โอ้โห ไม่ตาย หลอดดำ จบละ นานจัดเลยเกมนี้
インベージョンアロー。
ผมไม่มีตัว damage ก็อย่างเงี้ยครับมันจะนานๆหน่อย แต่ไม่เป็นไร กิโยติน 4-2 โอเค
死んで当然だ。
โอเคเรามาเจอกันอีกเกมแล้วนะครับ เกมนี้น่าจะคนหรือเปล่าทำไมพลังเยอะจัง แต่เราไม่กลัวอยู่แล้วโอ้โหกินเพิ่มเกรดมาด้วยแล้วนี่แล้วหลังเป็น เมอร์ลิน สวยแล้วผม เอาเรื่องการเป็นอย่างนี้ดีกว่า แล้วเราก็เร่ง อาชันเตะเป็นทาราซ่าไปเลยนะครับ เราเจอศึกหนักแน่ เจอหน้าผมจะตั้งทอนของ อันนี้นะครับของเดลิอาริ
インベージョンアロー。
แล้วก็รวมการ์ด ไม่หรือว่าไม่รวมดิ
諦めるのはまだ早いです。
โอ้ยสตัน แย่เลย อันนี้คือแย่จริง แย่ โอ้ฮิวไม่มาเลยไม่เป็นไร เธอหน้าเราล็อกการ์ดเขา
みんなのためです。
จบละ
や悪夢から覚めることはできない。
สู้ได้ปะเนี่ย
栄光キャスティフォル第一形態。
ฮิวไม่มาเลย โอ้โหเราต้องทอนไว้ก่อน กลัวไม่ตายผมกลัว เปิดโล่ไม่ได้วะ
申し訳ないっす。ああ、申し訳ないっす。
โอ้โหเกาะไม่แตกด้วย จบละ ฮิวมาละสวย เรายื้อ turn ได้2 turn อยู่ เพราะ turn หน้าเราก็ฮิว
インベージョンアロー。
การ3ดาว แต่เราอันนี้ได้ไม่ได้ไม่เอา
今度こそケリをつける。
โอ้โหตายเลย แรงจัดจัด ทีนี้ผมน่าจะแพ้ป่ะนี่
ムーンローズ、命の雫。
เกมไวป่ะนี่ โอ้โห 54,000ผมน่าเกมนี้น่าจะแบบ GG อ่ะ GG อ่ะ GG เลยดัดคอยดูดัด GG ใส่ผมอ่ะ บุ้ม
悪夢から覚めることはできない。
GG อ่ะเฮ้ยอะไรของเขาวะน่ะทำไมเขาไม่อ๋อ เขาโดนล็อกเกตอันตินี่ 2 turn ไม่ได้อีกติด โอ้โหเราไม่มีล้าง buff อีก ได้อยู่ได้อยู่ เราต้องใจเย็นๆถ้าเราใจเย็นๆเราจะชนะ แต่อย่าลืมว่า เขายังมีอันนั้นอยู่ เขายังมี เฮ้ย เกิดใหม่เหรอ โอ้โหเรียบร้อย ตายหมด เรียบร้อยเคาน์เตอร์ไว้ดิ เคาน์เตอร์ที่หน้า แต่ดีนี่ผมถึกมากเลยนะเนี่ย เรามาอวยเดลี่ดีกว่าโอ้โหบวก damage 4บวกเกาะยังเยอะ เราไปเจอกันเกมหน้าดีกว่าโอเค ไม่ไหวเกมนี้ โหทีมนี้ผมไม่มี damage จริงๆนะเนี่ยทีมมันหยัดตัวไหนจะเป็น damage มั่งวะเนี่ย นอกจากดัตแอคเซาเนี่ย ก็ไม่มีใครเป็น damage เลย แต่ไม่เป็นไร อีก 2-3 อาทิตย์ดัตแอคเซาก็จะเข้าแล้วนะครับ โหทีมอะไรวะนี่ ทีมฆ่าป่าปะเนี่ย เราจะตั้งทอนไปก่อนนะครับแล้วเราก็ลงการ์ด ใช้ทอซ่าตีทามิเอล ผมไม่อยากให้เลือดทามิเอลมันเยอะ แต่มันเอกลักษณ์มันก็เด้งเลือดอยู่ดี ไม่เป็นไร เธอหน้าเราจะทอนเดลิอารีนะครับทอนเดลิอารีแล้วก็เลื่อนการ์ด ของก๊อกซีเนียเพื่อเก็บเกณฑ์ ulti
何かしら。
เอ้ยผมอยากรู้ว่ามันจะถอนตั้นท่าของไอ้อันนี้ได้แล้วพอเนี่ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ผมจะถอนบัฟของนี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ถอนไป ดูมันเก่งมากเลย เดลิอารีเนี่ยมันเก่งมากเลยนะครับ ถ้าเจอกับทีมแอ็กเซลเนี่ยยิ่งแบบก๊อตเลยอย่างกับ
何かしら。
โดเลย โดที่มีทอนแต่ไม่มีรถเกตถ้าไม่ตายเอ้ย ไม่มีรถเกตเอ้ย ไม่มีรถพลังโจมตี โอ้โหโดนโอเคไป โอเค ตั้งทอนมาก่อน ทำมีเอวันตีเหรอ ถ้าผมโดนตีหมูทำมีเอลเกตตีไม่ได้นี่ แต่ไม่เราเสี่ยงดีกว่า เราจะ เฮ้ย จบละผมจะไม่ใช้การ์ดได้หน่อย ไปบอม ทำไมเบาจังเลย อะไร ถ้าเขาตีเราก่อนเขาจะ
フルカウンター。
ถ้าเขาตีหมู่เราก่อนเขาจะไม่ได้เกรดอันตินะครับ
オッケー。フルカウンター。
โอ้เขาใช้ เฮ้ย อะไรของเขาวะนั่นน่ะ เรียบร้อย ผมจะ เพิ่ม buff โอ้โหล้าง buff ก่อน แล้วก็ต่อยนี่ไปเลยต่อยบันเข้าไปเลย ก็ล้าง buff ออก
命の雫。
แล้วก็ต่อยบันเลยจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว combo star 120,000กับ buff ที่อยู่บนหัว3 buff เฮ้ยผมว่าก็โอเคนะ แล้วผมไม่ได้ใส่เซต damage มาด้วย โอเคอยู่นะผมว่า turn หน้าผมไม่มี taunt นะ taunt เดลี่อันนี้มันอยู่ได้แค่2 turn หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้น่าจะ2 turn นะ โอ้โหอย่างแรงเลยไม่เป็นไรเรามี heal อยู่ เรา heal ไปก่อน เฮ้ยเราติดบัญญัติอยู่นี่ ไม่ได้อีก ไม่เป็นไร ความจริงเราต้องใช้อันนี้เนี่ย
ムーンローズ、命の雫。
ฮิวอย่างแรงเลย
申し訳ないっす。
46,000ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ ติดบัญญัติ
や
เอ้ยอ๋อ
悪夢冷めることはできない。
โดนห้ามเกตถ้าไม่ตายเนี่ย passive ของเดลี่อารีนะครับโดนห้ามเกตถ้าไม่ตาย2 turn turn ที่แล้วกับ turn นี้ ถ้าเราใช้ skill ใส่ นี้ไปเลยแต่เราไม่มีล้าง ไม่เป็นไร เรา taunt ไว้ก่อน
はは
ผมไม่ตายด้วย
ああ、申し訳ないっす。
ได้อยู่ได้อยู่เอาใจเย็นๆทีมนี้ แบบไม่มี damage หน่อย damage อยู่ที่เอทาซ่าหมด
霊装キャッチボル第一形態。
เอา ซีเนียผม
フルカウンター。
เคาน์เตอร์ 20,000ล้าง buff บนหัวไปก่อน ล้าง buff บนหัว ถอน ก็ต่อย
ムーンローズ、命の雫。
47,000 คิดอกหนึ่ง เอาล่ะครับใครจะมาเก่งเท่าเดลิอาริฟ้าผมได้แล้ว
や悪に冷めることはできない。
โอ้โหแรงจังเขีย แรงจัดๆเลย จะห้ามใช้การ์ด3ดาวเขาไปก่อน เธอหน้าผมน่าจะตายแล้ว
ああ、申し訳ないっす。
หิวไม่ขึ้นมือเลย ก็มีแต่ทอนมีแต่ทอนมีแต่ทอนทอนทอน เดี๋ยวทอนกันตายไปก่อนนะครับ
申し訳ないっす。
2 turn บวก damage 5เอ้ยบวก โอ้โหฮิวขึ้นมาตอนนี้ ตายแล้วเพื่อนแล้ว skill ของไอ้ทอซ่าขึ้นมาทำไมวะนี่
栄光咲き誇れ大形態。
เรียบร้อย ไม่เป็นไรเรายังมีเซลดิต
俺っちは勝者の味方。
สู้นานจัดๆผมบอกไว้เลย เรา อันนี้ไปก่อนเราก็ทอนไป1ทีนะครับ
死をもって償え。
ผมอยากให้เขามีเกรด ulti ก่อนผมค่อยใช้ skill อันนี้มันจะคุ้มกว่าผมเลย รอก่อน
や悪に冷めることはできない。
โย ถ้ามีโดนี่เดลี่จะถึกมากเลยเนี่ย ต่อยไปเลย
背信者には死を。
โอเค เราด้านหน้าลองโดแทน
ダッセーの。
ก๊อกนิวเอ้ยไม่แทนไอ้นั่นดีกว่า แทนไอ้ทอซ่าดีกว่าแต่มันจะไม่มี damage นะนี่ ไม่เป็นไร ลองให้ดูนะครับตาเดียว เอาโดฟ้า ใส่เป็น เลือดป้องกันดีกว่าเราให้เดลี่อารีใส่เป็น damage ดีกว่าผมอยากรู้ damage เดลี่อารีฟ้าเนี่ยถ้าใส่ damage มันจะแรงขนาดไหน ตอนนี้ damage เดลี่อยู่ที่ 19,000นะครับ 11,900 11,900ตอนนี้อยู่ที่ 12,000นะครับ 12,600 เลือดอยู่ที่ 12,000 12,100นะครับ เอ้ย 121,000 12,100เฉย เลือดโดผมเยอะสุดนะครับตอนเนี้ย แต่ damage น่าจะเป็นเดลี่อารีนะฮะโดน่าจะ damage น้อยไปหน่อยไม่เป็นไร โดเราไม่เน้น damage เราเน้นทำเกมโดบอก แบบล้าง buff รัวๆแข็งรัวๆ taunt รัวๆอย่างเงี้ย โอเคเรามาเจอกับป๋าอีกแล้ว ป๋าครองโลกช่วงนี้ รอดัตผมมาก่อนรอดัตผมจะครองโลกมั่ง ผมบอกไว้ก่อนเลย ต่อยเกาเทอร์ ไม่น่าดีนะ ใช้นี่ไปก่อน เปลือง
申し訳ないっす。
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่เรามีทอน เราจะขยับการ์ด ผมว่าได้นะ ได้ ผมจะขยับการ์ดเดลิเอริแล้วก็ราชันติเดลิเอริไปเลย แล้วก็ทอนโดไปทีหนึ่ง ผมจะทอนโดไปก่อนนะครับแล้วก็ราชันติเดลิเอริไป เดี๋ยวหน้าผมจะลอง damage เดลิเอริให้ดูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย แรงจัดจ้าดแรงจัดจ้าด
インベージョンアロー。
แรงจัดจ้าด
我をたたえ。
เดลิเอริมี buff อยู่2 buff นะครับแล้วโดมี buff อยู่5 buff นะครับ แล้วก็ ผมไม่กลัว ulti นั่นหรอก เคาน์เทอร์ โดเอกลักษณ์คือถ้ายิ่งมี buff เยอะก็ยิ่งเพิ่ม stat ให้กับเพื่อน ถือว่าโอเคนะเนี่ย ได้อยู่ ถ้า buff เดลิเอริมาด้วยน่าจะแรงกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร เขา ulti มาน่าจะไม่ค่อยเข้าเราหรอก ยังไงผมก็มีฮิว
霊装ジャッキボル第一形態。
เรียบร้อย
我
เฮ้ย
をたたえ。
สะกิดวะเนี่ย เฮ้ย ขอแบบโจโจจ้าจ้าแรงๆอ่ะ
失望。
เฮ้ย เบาจัดจัด2 skill จะเท่าฮิวผมหรือเปล่า
ムーンローズ、命の雫。
นี่อ่ะเป็นไงเกือบเต็มหลอด
ヘビーメタル。
เขาเรียกว่าคู่หูอยู่ด้วยกันก็ วิบัตินะ จ็อกซีเนียกับ
インベージョンアロー。
เฮ้ย ทีมนี้ผมไม่มี damage จริงๆนะนี่
これでどうだ。
แต่ไม่เป็นไร จะเอา skill มาก่อน แล้วก็ taunt ไปทีนึง taunt ไม่คุ้มอ่ะ ฮิว แต่เราเล่นเกม ulti ไม่ได้นะนี่ เคลียร์การ์ดไปก่อนแล้วกัน เคลียร์การ์ดไปก่อนใจเย็น โอ้การ์ดไม่ค่อยแบบแจ่มเท่าไหร่เลย
これでどうだ。霊装ジャッキボル第一形態。
โอ้ ก็บอบอ
我をたたえ。
ก็บอบอ ก็แบบ บอบออ่ะงงไหมแบบก็บอบอ ก็มีแรงๆกว่านี้อีกไม่ใช่หรอ ก็อยากให้มันแรงๆกว่านี้อ่ะ ก็บอบอ ผมใช้ skill ผิด
ムーンローズ
ถอนก่อน
命の雫。
เรียบร้อย นี่ไงตายไปดิ ตายไปดิ ถอนไว้ก่อนเออ นี่ไง นี่ไงฮิวขึ้นมือผมทุก turn ผมบอกไว้เลย ผมแบบใช้โปรแกรมโกงไปแล้วไงเฮ้ย ขอแบบแรงๆอ่ะ
上げてみな。
อันนี้คือแรงสุดแล้วเหรอครับ งงนะครับอันนี้คือแรงสุดแล้วเหรอ ฮิวไปก่อน ฮิวไปอีกที
ムーンローズ
ฮิวไปอีกที
命の雫。
งงดิ เลือดกลับมาเต็มเฉยเลยงงงนะ ผมก็งงนะ งงว่าผมพูดอะไรของผมนะ
我をたたえ。
โอ้ขอโทษนะครับขี้มูกเยอะนะ ขอสั่งขี้มูกก่อน เดี๋ยวผมจะลองอันติเดลี่อะไรให้ดู แบบมีบัฟบนหัว แต่ต้องทอนไว้ก่อน ถ้าไม่ทอนก๊อกซิเนียผมตายแน่ ทอนไว้ก่อน แล้วผมจะต่อยป๋า ใส่บัฟต่อยป๋าแล้วก็
悲鳴を上げてみな。
อันติใส่ล็อกซี่ แล้วบัฟโดอย่างเยอะเลยน่าจะแรงจัดๆอ่ะผมบอกเลย
これでも食らえ。
ก๊อกเนียทำเรียบร้อย สลบสลายก๊อกเนียผมก็ ทน damage ไม่ไหวจริงๆออกไปก่อนนะครับ ผมจะทอนไปก่อนนะครับ ทอน อันติแล้วก็สาบหินผมว่าน่าจะตาย น่าจะขึ้น200,000อยู่นี่โคตรอวย 300,000
燃えてきます。
ทำไมมัน ulti หนึ่งนะครับ ulti หนึ่งนะครับ อันนี้แค่ ulti หนึ่งนะครับ งงนะครับน้องๆงงนะครับ งงแบบสุดๆ
俺っちは勝者の味方。
สะท้อนไปก่อน ulti แล้วก็ลดเกรดไปทีนึงนะครับ ท้อนไป ulti ไปทีนึง ulti โดผมน่าจะ ulti สองเอ้ยไม่สองก็สามนะ ผมว่าโด ulti แรงนะถ้ามีแบบเกรด ulti เยอะๆเกรดถ้ามี buff บนหัวเยอะๆคือ ulti อย่างแรงเลย เอกลักษณ์มันโกงเลย โดเนี่ยเอกลักษณ์อย่างดี
悲鳴を上げてみな。
อันนี้คือแรงสุดตัวแล้วเหรอครับ น้องๆ เกรดตีไปก่อน แล้วก็ต่อยไปที เดดี้โชว์พลังนี้พ่อ เซลลิสแดงอย่างโกงเลย เรียบร้อย
ケから言って
ก็จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับ
出す。
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ